สวัสดีครับ ผมนาย Sirimanut Rattanawong กำลังศึกษาอยู่คณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีชั้นปีที่ 3 วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับความพึงพอใจต่อการบริหารงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลวังโตนดครับขอเชิญแนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนัทนาสุวรรณโชตินะคะ เป็นประชาชนของหมู่7ตำบลวังตะโนดนะคะ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบต.วังตะโนด จากที่เห็นมาในฐานะประชาชนก็มีความรู้สึกว่าการบริหารจัดการงบประมาณของอบต.อยู่ในขั้นที่ดีค่ะ เพราะว่า อย่างเช่นถนนชำรุดตามซอยเล็กๆตามอะไรเงี้ยเขาก็ มีการจัดการอย่างทั่วถึงคือปรับปรุงให้มีการสัญจรที่ดีขึ้น สะดวกขึ้นแล้วก็ระบบไฟตามซอยเขาก็มีไฟส่องสว่าง ดีค่ะ แล้วก็การบริหารจัดการน้ำประปาที่เราใช้ทุกวันก็ มีประสิทธิภาพค่ะ
ความพึงพอใจต่อการบริหารงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบล วังตะโนดนะครับ มีความพึงพอใจแบบมากน้อยอย่างไรบ้าง
ก็อย่างในฐานะประชาชนเรามองว่ามันมีการพัฒนาขึ้น งบประมาณที่เขานำมาใช้ก็เกิดประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเราเห็น อย่างถนนเราใช้ทุกวัน น้ำประปาเราใช้ไฟส่องสว่างตามท้องถนน มันก็มีเกิดขึ้นจริงอะค่ะ จากงบที่เขาอธิบายมาให้เราฟัง
ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับทำให้เราได้รับทราบว่า ประชาชนในพื้นที่มีความพึงพอใจอย่างไรเกี่ยวกับ การบริหารงบประมาณนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมาอีกครั้งด้วยนะครับสวัสดีครับ